สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในยามบ่ายของมื้อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้นะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในยามเช้าค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดนะคะในบ่ายมื้อนี้คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้าคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาเป็นคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ภาคอีสานล่างของเฮาจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะในช่วงนั้นจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาในมื้อวันที่ สิบสองถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ภาคอีสานล่างของเฮาจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ กับมีลมแรงค่ะ ประกอบกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากจะเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะในช่วงนั้นจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลเบิ่งแยงรักษาสุขภาพในช่วงนี้ไว้ด้วย สำหรับมื้อนี้กสิขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่ในมื้ออื่น สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน